ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะในรายการ Healthy Healthy ค่ะรายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ จนเครียดกินเหล้าท่านผู้โดยสารยังจำคำในโฆษณาตัวหนึ่งได้ไหมคะซึ่งแอนตี้ว่ามันตรงกับพฤติกรรมของคนไทยหลายคนเลยทีเดียวนะคะทั้งๆที่รู้อยู่ว่ามันไม่ดีแต่ก็ยังเห็นกินกันบางคนเงินเดือนออกปุ๊บก็กินเหล้าตกเย็นปุ๊บก็กินเหล้าวันนี้แอนตี้ก็เลยนำความรู้นะคะเกี่ยวกับโรคพิษสุรามาบอกต่อกันค่ะ ผู้ป่วยโรคพิษสุราเรื้อรังหรือแอลกอฮอลิซึมจะค่อยๆมีอาการผิดปกติทั้งทางประสาทและทางร่างกายอย่างช้าๆ โดยเฉพาะระบบประสาทเมื่อดื่มเหล้าเป็นประจำสมองจะปรับตัวและมีความต้องการแอลกอฮอล์เพื่อการดำเนินชีวิตประจำวันการทำงานความคิดอารมณ์และการกระทำทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับแอลกอฮอล์ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าคุณกำลังเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังหรือไม่สังเกตไม่ยากค่ะลองหยุดสุราดูนะคะแล้วดูซิว่าคุณมีอาการเหล่านี้หรือไม่ 1. มีความอยากหรือกระหายต้องการจะดื่มเหล้ามากๆ 2. ควบคุมตัวเองไม่ได้แม้ว่าพยายามจะเลิกสุราหลายครั้งก็ทำไม่ได้ 3. เมื่อไม่ได้ดื่มเหล้าจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเหงื่อออกมือสั่นกระวนกระวายซึ่งอาการเหล่านี้จะหายไปเมื่อดื่มเหล้าหรือกินยานอนหลับค่ะ 4. มีความต้องการจะดื่มเหล้ามากขึ้นเรื่อยๆ 5. ตัวสั่นหรือเหงื่อออก แต่ถ้าคุณมีอาการที่หนักกว่านั้นหลายคนเรียกว่าอาการลงแดงนั่นแปลว่าภายหลังจากที่คุณหยุดดื่มเหล้า 12-72 ชั่วโมงคุณจะมีอาการหงุดหงิดตัวสั่นวิตกกังวลโมโหง่ายอารมณ์แปรปรวนซึมเศร้าอ่อนเพลียเห็นภาพหลอนคิดอะไรไม่ออกใจสั่นหน้าและมือมีเหงื่อออกคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารนอนไม่หลับซีดเซียวและยิ่งกว่านั้นนะคะบางคนมีอาการรุนแรงมากขึ้นถึงขั้นเสียชีวิตเลยทีเดียวค่ะ ถ้าไม่อยากจบชีวิตตัวคุณเองลงเพราะโรคพิษสุราอย่ากินเหล้าเลยนะคะ พยายามยับยั้งใจตัวเองให้ได้เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวคุณเองค่ะ แล้วกลับมาพบกับเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy Healthy.